ดีกันด้วยนะครับผมพบกับผมนะครับ JanFeaw .com ครับวันนี้เราก็มาเล่นเกม Dead by Daylight กับ Moing Z แล้วก็ Piper ไม่ใช่นักแข่ง RV นะจ๊ะ
เย้ เย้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 
เฮียเฮ้ยโมกูอยู่ตู้นะ
เฮ้ยมันเจอผม
กูอยู่ตู้แล้วกูอยู่ตู้แล้วโม
ไปเจอตัวอะไรไปเจอตัวอะไร
กูยังไม่เห็นเลยกูอยู่ตู้
เฮ้ยกูได้ยินเสียงหัวใจอะน้องชาย
ใช่ไหมเนี่ยจริงป่ะอาจารย์
จริงจริง
โอ้ยเฮียไม่ตาย
เหมือนมาทางขวาเลยอะ
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ได้ยินเสียง
ไอ้เฮีย
เออใช่ใช่ ไอตัวชุดขาวอะ
เสียงช็อตอย่างนี้ชัดเลย
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
เสียงช็อตอย่างนี้ชัดเลยสัตว์ กูปั่นเครื่องนะกู
กูปั่นดุอยู่ปั่นดุอยู่
โอ้มันช็อตเฮียหนาวหนาวโอ้โห
เป็นหมันกันแล้วมั้งน่ะ
ไอ้เฮีย โอ้ช็อตจังเลยเฮีย
ปั่นดุมากตอนนี้กูปั่นดุมาก ปั่นใกล้เสร็จละ
บอดไปไอ้สัตว์
อุ้ยมันไม่ได้ อะไรวะอาจารย์
บอดไป ไปสาย
จาน
น้องชาย
ใจเย็น จานใจเย็นเราต้องรอด
โอ้
เดี๋ยวไปช่วยจานจานเราไปเร็ว
โอ้ลมไหม โอ้ยหนีทันนะน้องชายหนีก่อนนะ
ปั่นเสร็จ
โอเคครับ
เดี๋ยวกูปิดห้องก่อนเดี๋ยวแม่ไม่ได้ยินว่ะ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย เรียบร้อยครับน้องชาย
โอ้จานเฟี้ยวไปล้มไก่จังวะ
ไฟฉาย
มา
โจ๊กเฮียขนาดนั้นจาน
น้องๆไฟฉายพี่ใช้ไม่ได้พี่ติดสถานะโอ้โห
จานเดี๋ยวกูไปช่วย
โอเคครับ
รอเลยรอเลยหนุ่มน้อย
มันเฝ้ามันเฝ้า
รัก
เปล่าวะ
เฮ้ยไม่เสียงมันน่ากลัวจังว่าเสียงโบสถ์เนี่ย
เออก็วัดโบสถ์เนาะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เชี่ยวัดโบสถ์ไอ้สัตว์
เออ ไหนวะ
กูเห็นด็อกเตอร์แล้วกูเห็นด็อกเตอร์
ร้องไห้เลย
ไอ้ ไปได้ยินยังวัดโบสถ์อ่ะ
ได้ยินแล้ว วัด วัดโปรดไอ้สัตว์
วัดเอ้ยวัดโบสถ์ วัดพ่อไงสัตว์เดี๋ยววิ่งตบไปร้อน้
โอ
มันมา
ตบไป กูปั่นต่อกูปั่นดุกูปั่นดุตอนนี้กูปั่นดุ ไปให้มันกูไปให้มันกู
เฮ้ยติดสถานะต้องแก้ด้วยอะไรวะ
จาน จานจะมาใกล้ตรงศาลาจาน เฮ้ยนั่นใครวันหน้า โอ้ยเหี้ยด็อกเตอร์มันวิ่งเร็วเลยสัตว์
ขับเกียร์สี่ตีเกียร์หกอะไรเหี้ยเนี่ย โอ้เกือบแตกโมยเหี้ย
กูร้องซะแบบเฮียประหลอดแตกเลยร้องเสียง
จ่ายไม่จุกดุเกิน
ไป
จานเอาแบบเข้มๆนะจาน
จัดไป
เลือดร้อนเอ้ยมันโดดลงไปแล้วกูเห็น สนามพลังแม่งมาว่ะ
เฮ้ย
ไอ้ไป
มันลงไปฝั่งซ้าย
เหี้ยเมกแม่งมาล่อมาเมกอะ
โอ้ใครโดนวะ ใครโดนวะน้องชาย
ตีกู มันมาตีกูมาตีกู
ตอนนี้เสียงดังเหลือเกินแบบกล้องกลางวัน
เฮ้ย
ตรงนี้ ปั่นดูก่อนนี้ไม่ไหวละ
กูปั่นเครื่อง
เค
อุ้ยใครโดนฟันใครโดนฟัน
โอ้ปันดู
จานมาฮิวไหมฮิวไหนวะ
จานนะจานนะจานนะ
นี่ไหนวะ
จานจาน
เฮ้ยด็อกเตอร์มันยืนเลยหน้ากูเนี่ยอ๋อหลอน
จานจาน มามาจานคิวก่อนจาน
อะไรนะหิวแล้ว
คิวจานเออนั่งนั่งก่อน
กูปั่นดูอยู่
เฮ้ยมันมาใจเย็นเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหน่อยเร็วทุกคน
เฮ้ย
แล้วปล่อยกูนั่งนิ่ง
กูหลอนแล้วกูนั่งปั่นอยู่นี่หลอนเนี่ย
ไอ้ไปปล่อยกูนั่งนิ่งไอ้เหี้ย
มาช่วยกูปั่นดิข้างโบสถ์ข้างโบสถ์ใหญ่เลย
เฮ้ยไปดิ
เฮ้ยจาน
ไอ้หน้ากู
ตาบอด เรียบร้อยครับ
จานลืมเขาไหมจานลืมเขาไหม
มันอุ้มเลยว่ะ
ไม่เห็นกู
จุกดิจุกดิ ว้าว
ที่อะไรวะเนี่ยตายเลยสัตว์
มันจริงๆเลย
ไปแล้ว
น้องชาย
โอ้ย โอ้ยเสียงอะไรเต็มหูกูเลย
เฮ้ยกูรีครบ
สะบัดหลุด
มาปั่นมาดิมาจุกสบายแซะ
กูสะบัดหลุดก่อนสะบัดหลุดก่อน
โอ้ไม่ได้ว่ะเฟส2แล้วว่ะน้องชาย โอ้ทุกคนผมโดนแขวนอีกแล้วอ่ะ
เฮียมาเฮียมาทุกคน มากระทืบเครื่องมากระทืบเครื่อง
ผมต้องสเปคบาร์ดุแล้วว่ะ
เฮีย จานเคสไหนจาน
ฮะ เนี่ย อยู่ตรงใกล้บ้านใหญ่อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อยนิ้วแล้วไอ้น้องชายเอ้ยเกือบผมเกือบหลุดนะ
มันขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาใหญ่แล้วมันขึ้นมาใหญ่ละ
เฮ้ยครับมีเพื่อนมาช่วยผมแล้ว
ไปจาน
วิ่งทุกคน
โหเออไปตามกู
เกิดมาเพื่อวิ่ง
จาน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 ฮิวก่อนฮิวก่อนฮิวก่อน
มันช็อตแล้ว
โอ้อันตีใส่กูอ้าว บอกให้จานบอกให้จาน เว้ย
บักด็อกเตอร์โอ้ผมแตกแล้วทุกคน
เอ้ยรีโคไว้ใครล้มอยู่รีโคไว้รีโคไว้ให้เต็ม
โอ้โหแตกเลยน้องชาย
กูกำลังวิ่ง เต็มรีเต็มรี เฮ้ยแล้วทำไมกูกูต้องสะบัดหลุดก่อนชิบหายโอ้ยสะบัดหลุดก่อน
เฮ้อ เฮ้อ
จานดูกูมาดูมาดูกูมาดูกูมาดูกูดูมาดูจุดจบของกู
โอเคครับ ผมก็ตักมาแล้วนะคนแรกเลยอ่ะ
เลยจานจะได้ดูมุมมองกูด้วย
จัดไปครับ
ผมจะได้ดูในหลังมุมมอง
ไอ้เหี้ยอะไรกันเนี่ย
โอ้มึงกรี๊ดอะโอ้
พี่โคตรดังอ่ะน้องชาย
ไปรีไว้ไปรีโคไป
โอเค
เฮ้ยครับตอนนี้
มึงจะวิ่งมาทำเฮียอะไร
ฝืนใจครับฝืนใจ
มานี่มานี่ไปมานี่ไปมานี่มาอยู่ที่อื่นเฮ้ยกูบอกให้มา มาดิควาย
อย่าบล็อกเลยหนีได้หนี
เฮ้ย
แบะ โอ้เสียงของล้อโคตรจังไรอ่ะ
โอ้ยกูเป็นหมัดแล้วเฮ้ย โอ้ my goodness มันไล่ใครวะน่ะไม่ไล่กูด้วย
ไม่ได้ใครสักคนนะ
โอ้โอ้
วิ่งมันตามกูเนี่ย
กูต้องสะบัดหลุดกี่รอบวันนี้
มาไล่ไป
สะบัดหลุดกัน สะบัดหลุดแบบ
จุกดุครับคนนี้จุกดุ แย่แค่
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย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 อะไรวันเนี้ย
โอ้โห มีอะไรในกอไผ่
จับเลย โอ้ยเฟสสองไหมเนี่ยเฟสสองเฟสแรกวะเอ้ยสอง สอง ขอให้แล้วก็
โดนขวานไปแล้วนะครับผม ช็อตนี้
เฮ้ยเฟสแรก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 โอ้โห
รอแป๊บรอแป๊บน้องหนู
เฮ้ยมันขึ้นบ้านมันขึ้นเข้าบนบ้าน
เพื่อนเราก็ปั่น
เฮ้ยมึงอย่าเว้าดิ
เอ้ยไม่ได้ปั่นใช่ป่ะโอ้โห
มันลงไปหา
อีนี่เว้า
เชี่ยเอ้ยว่าวทีร้องเลย
อีนี่เว้าโอ้ยมึงหลบสิเว้ย โอ้ยเหี้ยนี่แม่งไม่หลบ
เอ้ย เกือบ แย่แค่ โอ้โหสะบัดแย่แค่
โอ้ ไปรอกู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 ไป
โอ้โห
มึงล่อมันมา
รอกูไปรอกู
หาตู้ดิเดี๋ยวกูจะตามหน้ามันหน่อย
ให้กูฮิวมึงก่อน โอเคป่ะโอ้มึงก็มาจูไกลเกินโอ้มาฮิวเลยฮิวเลยฮิวเลยนิ่ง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 หนู
อยู่เลยอยู่เลย มันกำลังเจออุ้มอยู่ ขวาละขวาละ มันกำลังมุ่งหน้าไปหาพวกมึง
เฮ้ยทำไมมันช้า
เฟสแรกเหรอ
มันช้ามันชาร์จชิบหายชิบหายแล้วกูล้นกูโลกกูโลก
โมโมปล่อยโมโม
ไปหนีก่อน
เฮ้ยมานี่มานี่เข้าไม้ก่อนโอ้ไม่ได้แล้ว
เฮ้ยมันตามที่โมตามที่โม
อุ้ย
เดี๋ยวกูไปช่วยเพื่อนเอง
เย็นแค่เล่นจิตวิทยากันป่ะ มันไม่ตามมามั้ง เฮ้ยตามไอโมอยู่นี่ว่ะ เดี๋ยวไปช่วยว่ะ
เออว่ะไอ้เหี้ย ด็อกเตอร์เออมาดิ ไปมาฮิวก่อนมาไปมาฮิวก่อนไปมาฮิวก่อน
เฮ้ย
เสียงเหี้ยอยู่ใกล้กูจัง
มันตายไปไอ้ไปมึงเข้าไม้ดิ
เฮ้ยมันตามกู
โอ้โห
โอ้โหพับไม่ทันน่ะ
ใช่ปะ สวยแล้วเมื่อกี้
ไอ้เชี่ยกูพับไม้ไม่ได้ไอ้เชี่ยกูลืม
ทำไมวะ
มันอันนั้นไงถ้าเกิดจะพับได้มันต้องสะบัดหลุดอ่ะ
อ๋อ
เอ้าอัพเร็วเกิน
ไอ้โม พับเร็ว
โว้ยเอ้ย
ไอ้โมสัตว์ ไม่ไหวแล้ว
มีคนเปย์ไม้ปะ
รอด
ว้ายอันตีใส่กู
มึงก็เปย์ไหมเกิน
โอ้แม่ง
กูสบายหาที่สะบัดหลุดก่อน
อย่าแค่ถูกไม้ปะ
สะบัดหลุดหน้าห้องวีเลยกูอะ ดุพอ
เพื่อเราจะหาทางช่วยไปแม่งก็เฝ้าอยู่นั่นแหละไอ้เหี้ย
ไม่เข้า
กูหาปั่นละไอ้เหี้ย ไปรอก่อน
เออไป
มึงเชื่อมึงจะรอดไหม โอ้คีดังเกินไอ้หนุ่ม
เฮ้ยมันล่ออยู่มันล่ออยู่ โอ้
ช่วยได้ไหมช่วยได้ไหม
โคตรเอาอ่ะ โอ้โหมึงโดดมาให้โดนฟันล้มอีกคนเพื่ออะไรวะ
เกาะห้างเยอะเลยเนี่ย
เพื่อให้ไอโมมาช่วยเหรอ
แตกว่ะ
ไอโมต้องมาช่วยละ ไม่น่าหาละ
หาหลุมหาหลุมหาหลุม
หาหลุมแล้วกูอ่ะ
แตกแล้วแตกแล้ว
โอ้ยเชี่ยเอ้ยกลับหางกลับหัวกลับหางไอ้เหี้ย
เรียบร้อยครับแตกไปถึงศพ
สักแตกเลยโว้ยเหี้ย
ตามกันไปครับ
ไม่นะ ดูที่โมดูที่โมดูที่โม
มึงเห็นกูขนาดนั้นเลยเหรอไอ้
เหี้ย
อืม
ที่กูเกลียดด็อกเตอร์
แตกไปหนึ่งศพครับผม ได้เวลาหาหลุมแล้ว ไอ้บกชอย
โม ตรงแมสอะตรงแมสอะมึงดูแมสเลยโม มึงลองเข้าไปตรงแมสอะเข้าไปค้อนเหยียบมันก็จบเลยนะโม มันเกิดในแมสไอ้เหี้ย
เออ
แต่ที่นึง เจอมาแล้วโม
ยัง เจอกูหรอก
ที่เบอร์แล้วเบอร์แล้ว
โอ้โหเนี่ยจะเจอของจริงอ่ะไอ้เหี้ย
ช็อตอีกแล้วมีช็อตอีกแล้ว
เฮ้ยเนียนอยู่นะโม
เนียนเนียนเนียน
เข้าแมสเลยโม
เฮ้ยอีกนิดนึงเข้าไปอีก
เออ
ติดไม่ติดคุยเลยเนี่ย
เอ้ามันร้องทำไมวะ
กูจะไปหาตรงแมสของที่พวกมึงโดนแขวนกันอะ
เออใช่
แมสมีหลุมอยู่
ถ้าเกิดมึงเอาโยนหินมานี่ดีมากเลยนะ
ยังอัพไม่ถึงเว้ยทวินแท็บ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
หลุม
โมลงเลยโมลงเลย ได้ไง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  โมโมโดนโมโมโดนเลย
ลงไม่ได้เหี้ยโอ้ยเกือบลงไม่ได้เหี้ย
ได้แล้วเฮ้ย
ไอ้โมยเชี่ย
เดี๋ยว
จบแล้วไอ้โมย
โอเคครับก็จบไปแล้วนะครับวันนี้ผม ก็สนุกมากเลย
แสนนึงอะ ถือว่ากูรอดคนเดียวอะ
ตื่นเต้นอะไรปานนี่
ของจริงเหี้ย
โอเคครับก็แล้วนะครับผมบ๊ายบาย
สุดแต่ทุน